สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ บัวใครปรือนะ กำลังจะครบรอบกี่ปีไม่รู้แล้วเนี่ย หรือว่ามันไม่ใช่ครบรอบปีวะเนี่ย แต่ตอนนี้ก็อยู่กับอีเวนต์ก่อนตู้เฟสนะครับคำสัญญาในฤดูร้อนนะ ก็เป็นการมาของ CR ชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นตัวโปรด <laughs> แต่ตัวที่รักที่สุดก็ยังคงเป็นฮินะเหมือนเดิมนะน้องใจเย็น <laughs> ฮินะบอกพูดมาได้เอ้ยนี่คิเซน่ารักมาก คิเซนี่เกือบจะไม่ออกมาเหมือนกันนะ ชุดว่ายน้ำนี่คือแบบว่า คุณที่น้องยังออกมาเร็วไว อยู่ไหนวะเนี่ย CR โอเคก็เอาจริงๆผมกะว่าจะรอเปิดวันจันทร์เลย รอแบบว่าโลฟรี100โล แต่คิดไปคิดมาก็ เริ่มขี้เกียจดองละ <laughs> คือใจจริงอาจจะพยายามแบบว่า ตอนแรกกะจะใช้แค่100โลฟรี เพราะว่าเอาจริงเพชรผมอ่ะ มัน ไม่พอที่จะไปเก็บการันตีตู้เฟสไง มันแบบว่า ไม่เชิงกับไม่พอการันตีตู้เฟส มัน พอแหละ แต่มันต้องไปลุ้นออกอย่างน้อย1ตัวในการันตีในตู้เฟสไง ถ้าสมมุติว่า ตู้เฟสเนี่ย ผมไม่ออก มิกะหรือไม่ออก อีกคนใครวะ ไม่ออกอีกคนนึงอ่ะ ก็จริงครับ นางกุสะ นางกุสะ ไม่คิดไม่ออก ชื่ออะไรวะ โอเค ตอนนี้ก็ หวังว่า CR ออกไวครับ ถ้าสมมุติว่า CR ออกไวเนี่ย ก็น่าจะไม่สุ่มเพิ่ม หรืออาจจะสุ่มเพิ่มไม่ครบ 200 เดี๋ยวขอดูเพชรอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่า ฮาซูมิเนี่ย คิดว่าจริงๆไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ครับ อยากได้หลักๆคือ CR ครับ หลังๆคือ CR เลย อันนี้ตัวอวย <laughs> ตัวมีมเนี่ย ไม่ได้อวยอะไรมากนะ ก็คือแบบว่า คือน้องน่ารัก ผมชอบในท่าทางแบบ ตอนที่น้องแบบ น้องเล่นเป็นแบบ 3D เดินได้มากเลย น้องแบบถือมือแล้วก็เดินย่อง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  น้องน่ารักมาก นะ กรุณาอย่าคิดไปอื่นไกล โอเค ก็ เราไปดู10โลฟรีกันเลยแล้วกัน ชึบ อาโรน่า ขอม่วงเน้นๆ ก่อนหน้านี้นี่ฟ้าใส่กูยับเลย โอ้โห ขอบคุณมาก ไม่ช่วยกันทำมาหากินเนี่ย ง่วง ชึบ ชึบ เสียงม่วง ปรึ๊บ ไม่มี ดูทรงละ ไม่น่าจะรอด
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ดูทรงละ จะได้รอ200โลแน่เลยวะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าผมจะ เปลี่ยนตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าดีวะ หืม เอา CR มาอัญเชิญ CR นี่มันได้หรือเปล่าวะเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเกณฑ์ raid boss นี่ เขาแบบว่า เขาแจกรางวัลตอนกี่โมงอะ
雨
อ่า
降るのかな。
ช่างมันกันแล้วกันไป เดี๋ยวสุ่มอีก20โลดูว่า CR จะออกมาไหม อันนี้มีตั๋วฟรีอยู่ มา ม่วงก่อนได้ไหม คือออกไม่ออกไม่ว่ากันแต่ตอนนี้ขอม่วงก่อนได้ไหมเนี่ย เขียนชื่อไว้ฮีนะ ไปฮีนาช่วย
本の中の物語のように、私たちの物語が始まり
ไม่ช่วยเลยครับ
ます。
CR ไม่ช่วยละ ให้มิกาช่วยแล้วกัน มิกาช่วยด้วย อืม ขอสักม่วงไม่ได้เหรออันน่ะเป็นอะไรนี่ แต่ม่วง ไม่มี เอาละ
ご主人様と一緒に
ทองล้วนไม่มีม่วงผสม
楽しい一日を始めちゃおう。
จะเรียกว่าม่วงหรืออะไรเรียกลุงเรียก คนละ20โล เฮ้ยคือผมคลิกตกลงแล้วแต่คลิกมันคลิกไม่ไปอะ ขอเฮ้อะม่วงเฮ้อะ โอ้โห อาโลนะ อย่าให้ต้องด่านะน้อง วาดรถวาดรถ เราวาดรถไหม รถ รถน้องเป็นรถเปิดประทุน
小さいからってなめない。小さいからってなめないで。
ถ้าเป็นมิเกะนี่ สีทองนี่อาจจะชอบ
将来性はものすごいんだから。
แต่ นางดูซะช่วยด้วย เดี๋ยวผมกำลัง เข้ามาย่างกรายสู่ กับดักวะเนี่ย Please give me โอ้โหคือไม่กะให้ม่วงแบบว่า
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ไม่กะให้ม่วงลุ้นเลยเหรอ
私がすぐに駆けつけますよ。
ถามจริง ม่วงม่วงไหมลุ้นหน่อย อารุณา <laughs> มายีสายก็ไม่ช่วย L O L
私が来てもよかったんでしょうか。
อือ
邪魔だと思い
นากิสาก็ไม่ช่วย เอาใครไปช่วยได้บ้าง เอาชิเซมาช่วยได้ไหมอ่ะ เอาฮินะมาช่วยแล้วกันเอาเป็นฮินะ หน้าร้อน ฮินะบอก ฮือ เพิ่งมาเห็น หัวหนูกันเลยเหรอ ช่วยด้วยฮินะ Give me อะแฟม่วง อือ ไม่ช่วย อยู่ดี เฮ้ยเฮโด แสงม่วงว่ะโอ้โหสองม่วงด้วย
ご主人様と一緒に
Give me Give me a hope
ミ レ ニアムサイエンススクール
สาม
ゲヘナ学園
สี่
給食
ห้า
ゲヘナ学園
มา
給食部のジュリと言います。
ทินิตี้ ที่ชายหาด
お腹が
私を呼んだのは先生か。チェリの会。
มารีนานี่มาอีก
怪我をされた方はいらっしゃいます。自警団任務の延長ですね。
มาเหอะทินิตี้ที่ชายหาด
奥空彩音です。
พีซ
SRT 特殊学園ラビット小隊の空井咲だ。
โอ้โห ไม่ ไม่ลุ้นเลยอ่ะ
で、シャーレの共犯はどこにある？
อื อ แต่ฮีนาก็ช่วยอยู่นะ ช่วยหรือเปล่าวะ กิฟมี ม่วงอะเกนพีซโอ้โห อืมอีกสักม่วงได้ไหม อ๋อ
試練が怖い時、
ไม่เหลือแล้วอะ
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เหลืออีก 30 โลครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้ฮินะชุดในดวงใจ ในการปิดเป็นทุนแล้วกัน ผมจะสุ่มแค่110โลนะครับเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้น10โลประจำวันเอาก็แล้วกันนะ10โลมันจะ10 10 10แล้วก็20 20ผมมั่นใจว่า20นี่มัน23วันหรือว่ายังไงวะ มันน่าจะ10ไป4วันแล้วก็20 20 20 3วันน่าจะประมาณนั้นมั้งน่าจะครบ100พอดี โอเค อืมมาม่วงมา ต้องเขียนว่าอะไร CR CR มาน้อง โอ้โห มาโลแรก และโลที่6
レッドウィンター連邦学園の保安委員長として
คืออยากจะบอกว่าไอ้คราวที่แล้วที่ผมสุ่
真の勇姿を見せてやろう。
มใครวะ สุ่ม ชิเสะผมสุ่มชิเสะชุดว่ายน้ำ มารีนะชุดกี่เพ้าก็มา ไอตอนเมื่อกี้ที่ได้ร่างปกติเนี่ยผมกำลังจะบอกเลยว่าแบบ คราวที่แล้วเพิ่งสุ่มได้ชุดกี่เพ้า อันนี้มาอีกแล้ว
自警団任務の延長ですね。本の中の物語。怪我をされた方はいらっしゃいますか？最高のご報酬をお約
ทีนิตี้ชายหาด โอ้โห มิเลเนียน
キャンプ。お休みの日なのに出かけるの？
私が来ても
แต่หลุดเลทก็
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、いつでも
เดี๋ยวจะกรี๊ด
おっしゃってください。
ขออีก ขอลุ้นอีก ขอลุ้นอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยได้ปะขอลุ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ม่วง โอ้โห ไม่มี
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
โอ้โหเพชรจะตก 24,000แล้ว ม่วงหน่อย โหแม่ง อาโลดา แจกม่วงพีซ
浦和花子です。
นี่ครับก็โดน200โลตามระเบียบ
これからいろいろとよろしくお願いしますね。
อาจจะไม่โดน 200 แต่ยังไงก็คงจะแบบว่าสุ่ม200แหละก็คือ
はい、それはも
ถ้า CR ออกก่อนก็คงจะไปเอา
ういろいろと。
ฮาซูมิชุดว่ายน้ำครับ มันถือว่าเป็นตัว limited ปะ ทำไมผมรู้สึกว่าป้ายมันแบบว่า ป้ายมันไม่เขียนว่า limit เลยวะ แต่มันเขียนว่าพิเศษอยู่อะ แต่อันนี้คือผมก็อยากได้นะเนี่ย อันนี้คือแก๊งตัวพิเศษนะครับ แต่ตั๋วแม่งแพงจัดจัด เขาอยากได้อะไรอยากได้วะมาคาโมครับ มาโคตุไม่ใช่มาโคตุนี่หว่า วากาโมอยู่ไหนวะ มีวากาโมปะเนี่ย อืม นี่ไม่มีมากาโมะหรอ มากาโมะอยู่ไหนวะ ไปหลอนมาโคโตะกลายเป็น เรียกมากาโมะว่ามากาโมะแล้วเนี่ย อ้าวไม่มีหรอ ใช่หรอ ก็คือแบบว่าเอามาแต่ชุดว่ายน้ำนี่ไงแต่โกเดสยังมีเลยนะ ชุดปีใหม่ก็มี เอาแล้ววากาโมะไปไหนอ่ะ หรือผมมองไม่เห็นเองวะ <laughs> นางยีสายยังมีเลยเมื่อกี้ โทครี ผมหลอนเองครับขอโทษทุกคนแบบ ตาบอดเหรอ ผมไม่เห็นนี่ ผมไม่เห็นจริงนะ ช่างมันก็แล้วกันยังไงก็คงไม่ได้ซื้อเพราะว่าตั๋วมันแพงมาก ตัวอีกแล้ว แล้วมันมี Battle Pass ใหม่ด้วยนะก็คือ
テレビ限定の特別キャンペーン。この試練、果たしておめでとうございます。何か一言、赤 字覚悟の大セールですよ。見ていってください。
Battle Pass นี่ พูดดังเหลือเกิน Battle Pass นี่คนที่อยากได้ ไอ้
テレビ限定の特別キャンペーン開催中ですよ。
จะว่ายังไงเนี่ย คือแบบว่า เตียงชายหาดสำหรับ มิกาเนี่ย ต้องแหละเพราะว่ามันสร้างไม่ได้ แล้วแบบว่าสำหรับใครที่อยากจะแบบอยากได้แล้วอวยมิกาเนี่ย คงต้องเติมแล้วก็ ไม่ใช่ถูกๆด้วย เพราะว่า699โหแล้วแบบว่าเพิ่มอีก100อ่ะ เพิ่มอีก100ได้ป้ายเลยนะ เพราะว่า ยกเลิกก่อน ถือว่าดีนะเพิ่ม100ก็ไม่ได้แย่ จริงๆมึงควรจะรวมไปเลยก็ได้นะเนี่ย ไม่มีใครว่าหรอก
赤字覚悟の大セールです。それ美味しいですよね。
โอ้ยชี้ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปสุ่มกาชาก็ ไม่ได้ครับ แล้วก็คงต้องรอ100โล คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงก่อนหรือว่า เดี๋ยวจะอัดเป็นรายวันมาใส่ในคลิปอีกทีหนึ่ง แต่จริงๆอัดเป็นรายวันมาใส่ในคลิปอีกทีก็ได้เหมือนกันแหละ คือนะ จริงๆอยากสุ่มต่อนะแต่ เดี๋ยวมันจะเกินโลฟรีแล้วถ้าสมมุติว่าผมมาได้ทีหลังไอ้90โลเนี่ยมันจะ รู้สึกผิดครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนอดกลั้นต่อไป โอเคเราเจอกันใหม่อีกทีตู้เฟสครับ คลิปนี้ลงก่อนหรือลงหลังอันนี้ก็ไม่มั่นใจ โอเคเจอกันครับผม บ๊ายบาย